น้ำของสลัดได
อะไรนะ
สลัดไดอยู่ข้างบน
สลัดได นี่ฮะ เหงื่อแตกเลยกู ดูเหงื่อ โอ้โห
ไม่แตกได้ไง
ไม่ได้สัมภาระดูดิ
เนี่ยยังยิ่งกว่าลูกหาบ
ข้างในมีอะไรมีแต่ของกินของใช้
ของกินเท่านั้นเลย
ไปเดี๋ยวไปต่อ
ระวังระวัง
เดี๋ยวแป๊บ
เอาไว้นั่นมาก่อนนะ
นี่ครับแคมป์ลับครับ ที่ตรง นครนายกครับ น้ำตกอะไรนะ สะอ่างครับแคมป์ลับ ฟิวโอ้โหดู ฟิวเนี่ยมาดูบรรยากาศแคมป์ลับของเรากันวันนี้คืนนี้
เอ็มเนี่ย มีสัญญาณ
เอ้ย นี่ครับแคมป์ลับ เป็นไงบ้างครับนอนต่อไหมครับ มาได้ไง นึกบอกมาทำอะไร เนี่ยบรรยากาศรอบกองไฟคืนนี้นะฮะ นี่มี
พี่ต่อหาเครื่องกรองตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บก่อน เดี๋ยวเราแป๊บนึง
เดี๋ยวพักก่อน หาอะไรเล่น
ลุงเสกแกจะทำเกมเหมือนนะฮะ แกใช้ภูมิปัญญาที่แกมีอยู่ทั้งชีวิตของแก
คือคิดดูดิมั่วนี่
ไม่มีเครื่องมีพิษอยู่แล้วก็มันดี ไป ครับตอนนี้นะครับเรากางเต็นท์อยู่ที่ แถวผานางดำนะครับนครนายกดูบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกหนักเลย สบายละ นี่ครับบรรยากาศวันนี้ก็ โอ้โหเอาเรื่องครับนี่คือบรรยากาศฝนตกนะฮะ ตอนนี้ผ่านนำ ไป สบายนะฮะ ยักษ์ครับโอ้โหมีแมลงเยอะเลย มีแมลงบินเยอะเลย นี่ครับในเทลบุกน้ำกันเลยครับ โอ้โหโอ้โห สายดูดันครับ เข้ามานอนต่อข้างในครับ 3-4 คน เละครับ โมงเช้า 6:30 เมื่อคืน ฝนตกหนักเลยในช่วง ดึกๆ แล้วก็หยุด แล้วก็ตกเรื่อยๆแล้ว อากาศเช้านี้นะครับ นอนเปลนอนเปลเมื่อคืนฝนตก ยาวเลย เพิ่งหยุดตอน เที่ยงคืนละ นอนเปลกัน นอนฟังเสียงน้ำไหลครับ เย็นดีครับ อากาศเย็นดี ก็ ใจมีนิดหน่อย มียุงนิดหน่อย